สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีมีนนะครับดวง 9 วันนะครับดวงตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์นะครับกับการอ่านไพ่ยิปซี 3 สำรับ เช่นเดิมนะครับกับเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับชาวราศีมีนก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมถึงวันที่ 12 เมษายนนะครับซึ่งเป็นการแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ ก็ย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์จึงมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับอะไรไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรถ้าผิดพลาดมาหมอยนก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีมีนดวง 9 วันนะครับวันที่ 15 ถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้นะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรกในเรื่องของการงานนะครับการตั้งอธิษฐานขอคำ ตอบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับและเทวดาทั้งปวงเพื่อให้คำตอบมาผ่านมาอย่างไพ่นะครับให้กับชาวราศีมีนว่า ในเรื่องของการงานนั้นที่จะส่งผลไปถึงผลประโยชน์การเงินต่อไปนะครับว่าจะ บอกผ่านมาอย่างไพ่ในรูปแบบใดบ้างให้กับชาวราศีมีนในช่วง 9 วันนี้นะครับไพ่ใบแรกนะครับสเตรงนะครับความมั่นคงนะครับการทุ่มเทเอาใจใส่ในเรื่องการบริหารจัดการดูแลการงานหน้าที่ของท่านหรือธุรกิจนะครับที่ท่านเจาะลึกในเรื่องของแก่นแท้ของการงานใส่ใจในรายละเอียดนะครับที่จะบริหารจัดการให้เติบโตรุ่งเรืองได้ในทิศทางที่ดีผสมทั้งความอ่อนนอก ความแข็งนอกอ่อนในนะครับก็เป็นการบริหารจัดการให้เกิดความสำเร็จเรียกว่าเมื่อเกิดความสำเร็จแล้วก็อย่างต่อเนื่องไปในทิศทางที่ดีนะครับความสำเร็จที่เติบโตอย่างไม่มีขีดจำกัดเป็น infinity นั่นเองนะครับก็ยังลื่นไหลต่อไปในทิศทางที่ต่อเนื่องกับความมั่นคงแข็งแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือในเรื่องของตำแหน่งต่างๆหรือในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวของท่านใดก็ตามนะครับที่จะส่งผล ในที่จะส่งมาถึงในรายรับรายได้อย่างมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับไพ่ใบต่อมานะครับ Seven of Cups ในเรื่องของความปรารถนามากมายนะครับที่จะให้เกิดความสำเร็จไอเดียดีๆนะครับบางคนก็จะมีคิดในเรื่องของการที่จะ ทำเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาเทานะครับ The Devil นะครับ แล้วก็ King of Swords ราชา ถือดาบนะครับก็จะทำอะไรก็มีคิดด้วยเหตุด้วยผลนะครับใช้การวินิจวิเคราะห์ด้วยไตร่ตรองด้วยความรู้ด้วยประสบการณ์นะครับที่นำมาตัดสินใจในเรื่องของเหตุของผลนะครับไม่นำในเรื่องของอารมณ์มาเกี่ยวข้องนะครับก็ทำให้ตัดสินใจอะไรออกมาได้ในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าไอเดียอะไรใหม่ๆก็ตามนะครับก็คัดสรรออกมากับสิ่งที่เป็นหัวกะทิดีๆนะครับ เรียกว่าชั้นยอดของไอเดียเพื่อที่นำมาสานให้เกิดความสำเร็จความแข็งแกร่งในทิศทางที่ดีนะครับ10ถ้วยนะครับ การทำงานร่วมกับผู้อื่นก็ได้รับพลังสนับสนุนสามัคคีกลมเกลียวกันในทิศทางที่ดีนะครับที่จะส่ง เสริมไปสู่ความสำเร็จนะครับกับความเป็น10ถ้วยพลังสามัคคีหรือการทำงานร่วมกับคนในครอบครัวนะครับหรือเป็นงานกงสีใดๆก็ตามก็มีความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับมีความสนิทสนมกลมเกลียวเอาใจใส่ ให้การ ส่งเสริมในการงานให้มีความมั่นคงที่มีเป้าหมายเดียวกันในทิศทางที่ดีนะครับไปต่อมา The Emperor นะครับความมั่นคงการบริหารไม่ว่าตำแหน่งใดสำคัญแค่ไหนนะครับก็ท่านจะมาจัดการแก้ไขดูแลได้ในทิศทางที่ดีนะครับสร้างความมั่นคงบางคนก็มีในเรื่องของการได้รับโอกาสในการเหมาะตำแหน่งสำคัญสำคัญนะครับบางคนก็จะได้รับตำแหน่งไปถึงต่างประเทศได้ด้วยนะครับหรือบางคนมีการขยับขยายในเรื่องของไอเดียนะครับบางทีธุรกิจที่ทำอยู่นั้นก็ในวงแคบๆหรือในประเทศนะครับก็จะมีการมองแนวคิดที่จะขยับขยายในเรื่องของธุรกิจของท่านเพื่อให้เติบโตไประดับต่างชาตินะครับก็เป็นทิศทางที่ดีของการที่จะ สร้างกับไอเดียใหม่ๆให้เกิดขึ้นแล้วก็สู่ความมั่นคงสู่ความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีที่กล่าวมาดัง The World นะครับเมื่อความมั่นคงเกิดขึ้นทุกอย่างก็อยู่ในกำมือนะครับโลกทั้งโลกโลกทั้งใบนี้ก็อยู่ในความมั่นคงในความสำเร็จของ ชาวราศีมีนในทิศทางที่ดีนะครับส่งผลสำเร็จเข้ามาด้วยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็เป็นสถานการณ์ของความสำเร็จที่พึงพอใจในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรเข้ามาก็ตามก็พร้อมที่จะยืนหยัดแก้ไขได้ด้วยดีก้าวไม้เท้านะครับไม่หวั่นไหวนะครับที่พร้อมที่จะกระจัด อะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาไม่ว่าปัญหาที่วนๆเวียนๆอยู่แค่ไหนก็ตามใช้เหตุใช้ผลนะครับในการคิดวิเคราะห์แล้วก็ตัด ปัญหาเหล่านั้นให้จบสิ้นลงได้ในทิศทางที่ดีนะครับไม่หวั่นต่อสิ่งใดๆนะครับแล้วก็ความแสดงความแข็งแรงความมั่นคงก็เกิดขึ้นในทิศทางที่ดีไพ่ใบที่9นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกผ่านมายังไพ่ในตำแหน่งเลขมงคลเลข9นะครับว่าเกี่ยวกับการงานนั้นเป็นไป ในรูปแบบใดนะครับ The Sun นะครับชีวิตก็นำมาซึ่งความสุขสดใสกับความสำเร็จความเติบโตรุ่งเรืองให้กับชาวราศีมีนในทิศทางที่ดีนะครับความเป็น The Sun ก็ถือว่าไพ่ที่ดีที่สุดนะครับของสำรับและขึ้นมาในตำแหน่งที่เป็นเลข9ด้วยนะครับ ตำแหน่งที่ใบที่9แล้วก็เลขนี้หมายเลข19ด้วยนะครับก็ทุกอย่างที่ได้รับการดูแลเอาใจใส่ทุ่มเทนะครับไม่ใช่ การบริหารงานที่แบบผิวเผินนะครับการบริหารแบบผิวเผินนั้นจะไม่เกิดความสำเร็จอะไรได้อย่างง่ายดายนะครับแต่ต้องเจาะลงไปในเรื่องของแก่นแท้ของการงานนะครับก็ใส่ใจทุกรายละเอียดทุก ปีก้าวก็เรียกว่ารู้เขารู้เรานั่นเองนะครับก็คือการรู้งานก็เหมือนทำสงครามนะครับก็การที่เราจะชนะรบชนะ100 ครั้งก็ชนะ100 ครั้งก็ต้องรู้เขารู้เรานั่นเองการบริหารการงานหรือธุรกิจของเราก็เหมือนกันเราต้องรู้ในเรื่องของเชิงธุรกิจในเรื่องของหน้าที่การงานที่เราต้องดูแลและต้องทุ่มเทด้วยความใส่ใจนะครับ อะไรที่เป็นแก่นแท้ของปัญหาอะไรที่เป็น จุดเด่นสำคัญที่จะไปสู่ของความเติบโตมั่นคงก็เราต้องใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดแล้วก็นำมาวิเคราะห์มาคิดด้วยเหตุด้วยผลนะครับแล้วก็อะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาก็ไม่ย่อท้อนะครับพร้อมที่จะทุ่มเทด้วยบางคนก็คลั่งอยู่ในสภาวะของการงานนะครับทุ่มเทอยู่พอสมควรหมกมุ่นนะครับบางคนเวลางานหมดแล้วก็ยังใส่ใจในเรื่องของการที่จะดูแลงานต่อไปเพื่อให้เกิดความสำเร็จนะครับเพื่อแก้ไขอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาก็ตามนะครับก็ได้รับการไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ในทิศทางที่ดีนะครับก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของตำแหน่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมเกิดขึ้นสำหรับบางคนในตำแหน่งสำคัญสำคัญนะครับที่เกิดขึ้นใครที่ทำธุรกิจตัวออนไลน์อะไรก็ตามแต่นะครับในเรื่องของเกี่ยวกับด้านการเกษตรก็มีความเติบโตรุ่งเรืองนำมาซึ่งความสำเร็จให้เกิดขึ้นนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับความเป็น The Sun ในไพ่ใบสุดท้ายใบที่9ก็ถือว่าไปสู่ของความสดใสใน การที่เติบโตรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับตัวทำให้ชีวิตในครอบครัวก็มีความสุขความสมบูรณ์ในทิศทางที่ดีนะครับแม้นใครที่ทำในธุรกิจสีเทาๆก็ตามนะครับถ้าไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมนะครับก็จะสร้างความเติบโตได้ในทิศทางที่ดีนะครับทุกคนก็ใช้ดุลยพินิจ พิเคราะห์ได้นะครับว่าธุรกิจใดที่มันผิดกฎหมายหรืออะไรไม่ผิดกฎหมายอะไรที่มันถูกต้องศีลธรรมอะไรที่ผิดศีลธรรมนะครับก็จะได้ใช้ดุลยพินิจในทิศทางที่ดีก็ทำให้การงานหรือธุรกิจนั้นก็มีความมั่นคงเติบโตในรุ่งเรือง ในทิศทางที่ดีนึ่งนำ ความสำเร็จอุดมสมบูรณ์ความเป็น The Sun นะครับไพ่เสียไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับก็มีแต่ไพ่ อาจจะเป็นปัญหาเดิมๆวนๆที่ทำให้ชาวราศีมีนต้องเจอนะครับแต่ก็เป็นปัญหาที่เรามีประสบการณ์แล้วนะครับที่พร้อมที่จะแก้ไขปัญหานั้นได้ด้วยดีนะครับเพราะว่าเราเจอกับปัญหานั้นแล้วก็รู้แนวทางในการแก้ไขได้ในทิศทางที่ดีก็ทำให้เราวิเคราะห์ออกมาในการที่แก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้เฉียบขาดในทิศทางที่ดีนะครับ นอกนั้นก็เป็นไพ่ของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองแทบทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น The Emperor Strength ไพ่10ถ้วย The World นะครับก็เป็นสิ่งที่ดีๆที่จะเกิดขึ้นมาดูในเรื่องของการเงินของชาวราศีมีนนะครับ Six of Cups 6ถ้วยนะครับ รายได้รายรับที่มีเข้ามาเป็นทิศทางที่ดีนะครับที่ดึงดูดเงินเข้ามากับความสำเร็จบางคนก็เส้นทางเก่าๆที่เคยสร้างรายได้ที่ดีอยู่แล้วนะครับก็อาจจะกลับมาสร้างให้เกิดรายได้รายรับขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีของการเงินนะครับใครที่ถูกหยิบยืมเงินไปก็มีโอกาสในการที่จะนำมาส่งคืนให้นะครับอาจจะเป็นบางส่วนที่เป็นต้นหรือดอกเบี้ยอะไรก็ตามแต่นะครับบางคนก็คิดว่าไม่มีโอกาสจะได้แล้วนะครับแต่ก็มีโอกาสได้รับกลับคืนมานะครับก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่สร้างดอกออกผลใครที่ออกดอกเบี้ยก็สร้างเงินผลประโยชน์กำไรเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ป้ายใบต่อมานะครับ เด็กถือไม้เท้านะครับ Page of Wands นะครับโอกาสของการเริ่มต้นเส้นสายการเงินใหม่ๆที่มีเข้ามาด้วยสำหรับบางคนบางท่านนะครับหรือใครที่ว่างงานแล้วก็มีงานทำนะครับก็มีรายได้เข้ามาช่วยขยับฐานะทางการเงินออกจากความขาดแคลนความแห้งแล้งแล้วก็เติบโตรุ่งเรืองต่อไปปลิใบแตกยอดต่อไปรุ่งเรืองหรือบางคนก็มีการขยับขยายในเรื่องของ สายงานใหม่อาชีพใหม่นะครับทำให้มีรายได้ก็มาเพิ่มเติมเป็นเส้นทางใหม่ๆของการมีรายได้รายรับเข้ามาก็ทำให้การเงินนั้นเติบโตรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ป้ายใบต่อมานะครับ The Magician นะครับเป็นผู้ที่เรียกว่าในช่วง9วันนี้นะครับชาวราศีมีนเป็นผู้ที่มีความสามารถมากนะครับในการที่จะหาเงินหารายได้เข้ามานะครับหรือเรียกว่าวาจาเป็นทรัพย์นะครับสำหรับบางคนที่จะดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าท่านจะ แม้แต่คนที่จะไปหยิบยืมเงินเพื่อนนะครับก็มีโอกาสในการที่จะหยิบยืมได้ง่ายด้วยนะครับเพราะว่ามีวาจาที่เด่นนะครับในการที่จะหว่านล้อมไม่คนที่เราไปหยิบยืมนั้นพร้อมที่จะให้เรายืมมาได้เช่นกันนะครับก็เรียกว่าเป็นพลังที่ดีนะครับในการที่สร้างดึงดูดเงินโดยเฉพาะใครที่ทำอาชีพกับการสื่อสารการใช้วาจาการประชาสัมพันธ์อะไรก็ตามแต่นะครับที่จะดึงดูดในเรื่องของการเงินเข้ามาเป็นนายหน้าอะไรก็ตามแต่ที่ไปเสนอขายอะไรก็ตามแต่นะครับจะโน้มน้าวจิตใจให้มีการซื้อการขายอะไรกันเกิดขึ้นแล้วก็ดึงดูดในเรื่องของผลประโยชน์ผลกำไรใครที่เป็นเซลล์อะไรก็ตามแต่ใครที่ทำอาชีพด้านเป็นวิทยากรอะไรก็จะมีรายได้มีการถูกว่าจ้างอะไรเป็นนักพูดอะไรก็ตามนะครับที่เกี่ยวกับการใช้วาจาใช้คำพูดใช้การสื่อสารนะครับก็เป็นพลังที่หาเงินเข้ามาเก่งในช่วงนี้นะครับ ในช่วง9วันนี้นะครับแล้วก็ The Hierophant นะครับภูมิปัญญาความรู้แห่งจิตวิญญาณนะครับและก็พลังแห่งบุญบารมีของท่านและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อุปถัมภ์ค้ำชูหนุนนำหนุนส่งในทิศทางที่ดีนะครับที่ทำให้มีรายได้รายรับเข้ามาอย่างมั่นคงในทิศทางที่ดีอยู่ในสถานการณ์ของความปลอดภัยนะครับก็อย่างที่กล่าวนะครับบางทีคนที่ถูกหยิบยืมเงินไป ที่หวังว่าจะไม่ได้คืนนะครับก็มีโอกาสเข้ามาด้วยอาจจะเป็นด้วยบุญวาสนาของท่านที่ไม่ ทำให้ต้องสูญเสียเงินไปนะครับแล้วก็พลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังแห่งคุณพระคุณเจ้านะครับก็มาเกื้อหนุนในทิศทางที่ดีทำให้ได้เงินกลับมา ก็เป็นโอกาสดีๆนะครับไพ่ใบที่5นะครับในเรื่องของการเงินใบสุดท้ายนะครับการได้รับชัยชนะวิกตอรี่นะครับอกไม้เท้า ใครที่มีการสร้างอะไรที่จะส่งผลในเรื่องของการ ที่จะให้มีรายรับรายได้นะครับก็ได้รับชัยชนะไพ่ใต้สำรับก็ Wheel of Fortune นะครับก็เป็นสิ่งดีๆด้วยนะครับในการที่จะเข้ามาทิศทางการเงินที่จะได้รับการเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับก็ยกระดับทางการเงินที่จะเติบโตรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีกับการเงินเข้ามาให้กับชาวราศีมีนนะครับได้รับชัยชนะกับความสำเร็จอะไรที่มี การ สร้างที่จะให้เกิดผลประโยชน์ผลรายรับนะครับก็ได้รับพลังสนับสนุนจากมวลประชาในทิศทางที่ดีที่เข้ามาเกื้อกูลให้เกิดรายได้รับเข้ามาด้วยความคล่องตัวอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับกับชัยชนะนี้ก็เดินหน้าต่อไปกับความมั่นคงทางการเงินนะครับส่วนในเรื่องของรายจ่ายนั้นก็ที่น่า เป็นห่วงก็เพียงแต่ The Magician เท่านั้นนะครับที่เป็นผู้ที่หาเงินมาได้แต่ก็ต้องมีรายจ่ายนะครับได้มาก็จ่ายออกไปเช่นกันนะครับก็อยู่ในค่อนข้างที่มากสมเช่นกันแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับในเรื่องของการเงินเมื่อหาได้มากได้มากก็สามารถที่จะจ่ายออกไปได้มากเช่นกันนะครับก็จะไม่มีเงินเข้ามาด้วยความคล่องตัวและก็มีเหลือเก็บเหลือใช้ในการที่จะ ยกฐานะระดับทางการเงินที่เติบโตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ มาดูในเรื่องของความรักบ้างนะครับของชาวราศีมีนความรักความสัมพันธ์ในช่วง 9 วันนี้นะครับกับไพ่ใบแรกนะครับ Nine of Pentacles 9 เหรียญนะครับคนที่โสดบางคนก็ยังอยู่ในสภาวะของความสุขในทิศทางที่ดีนะครับไม่ขาดแคลนแม้จะไม่มีความรักเข้ามาก็ตามแต่มีความสุขอุดมสมบูรณ์ใครที่มีปัญหาในความรักความสัมพันธ์ก็จะออกจากสถานการณ์ที่มันหนาวเหน็บนะครับที่จะไปสู่ของความสุขต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ไปต่อมาบางคนก็คิดอยู่สถานการณ์ที่เคยผิดหวังในความรักที่เคยล้มเหลวมานะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับใบที่4นะครับ Queen of Pentacles นะครับ การมีคุณค่าในตัวเองนะครับบางคนก็มีโอกาสที่จะเกิดความรักได้เช่นกันรักที่ดีๆที่มีเข้ามานะครับแต่ว่าต้องพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วว่าเป็นรักที่ดีๆจึงจะเปิดโอกาสได้มีรักขึ้นมานะครับแต่ถ้าดูแล้วรักที่จะทำให้ทุกข์ ทำให้เกิดความเสีย อกเสียใจนะครับก็ไม่เปิดเส้นทางให้มีมานั่นเองก็ยัง ตั้งเรียกว่าเลือก คัดสรรพอสมควรนะครับในความรักความสัมพันธ์ของบางคนนะครับจึงอาจจะไปใส่ใจในเรื่องของการสร้างฐานะทางการเงินบางคนก็ยังหวงแหนในเรื่องของความเป็นโสดอยู่นะครับก็ยังไม่อยากจะมีความรักเข้ามาอยากจะใช้เวลาในเรื่องของการ มีความสุขกับตัวเองในการหาเงินสร้างรายได้รายรับนะแม้แต่ไพ่ใต้สำรับนะครับการมีความสุขด้วยตัวเอง9ถ้วยนะครับที่เติมเต็มด้วยความสุขตัวเองแม้จะไม่มีความรักก็ตามนะครับคนโสดนะครับก็ไม่โอยหานั่นเองเพราะว่าไพ่ส่งเสริมไปทางของการรักความโสดห่วงแหนในความเป็นโสดอยู่มากกว่านะครับ5ใบนั้นขึ้นมากับ3ใบของคนที่อยากจะเป็นโสดต่อไปมากกว่านะครับอยากจะใช้ชีวิตแบบคุณค่าเพียงลำพังนะครับรักในตัวเองมากเป็นมากกว่านะครับจึงไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะครับก็มองเห็นคุณค่าใน ความรักตัวเองมากกว่าจึงไม่ใส่ใจบางคนก็อาจจะเจอกับสถานการณ์อะไรความรักที่มันล้มเหลวมานะครับแล้วก็ไม่อยากจะไปเสาะแสวงหาในเรื่องของความรักให้เป็นทุกข์อีกนะครับจึงอยู่ในสถานการณ์ของรักตัวเองดูแลตัวเองสร้างงานสร้างเงินให้แข็งแกร่งมากกว่านะครับจึงไม่มีความรักนั่นเองเพราะว่าส่วนมากจะเน้นไปในเรื่องของความจะอยู่เป็นโสดมากกว่านะครับไม่อยากจะมีรักขึ้นในช่วงนี้แม้จะเป็นเดือนกุมภาเดือนแห่งความรักก็ตามนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์บางคู่บางท่านนะครับความรักความสัมพันธ์อาจจะแสดงในเรื่องของอาการหึงหวงออกบ้างในช่วง9วันนี้นะครับกับสถานการณ์ของความหวงในความรักความสัมพันธ์นะครับมองเห็นคุณค่าในความรักความสัมพันธ์ไม่อยากจะให้ใครเข้ามา ทำให้เป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์นะครับก็จะมี การห่วงใยในความรักความสัมพันธ์กันขึ้นบ้างนะครับแต่ใครที่มีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ทำให้เกิดความรู้สึกไม่ดีที่ผ่านมานะครับก็จะก้าวออกจากสถานการณ์เหล่านั้นได้ในทิศทางที่ดีนะครับและก็มาเติมเต็มกับพลังที่ดีๆที่จะดูแลเอาใจใส่กันอย่างมีคุณค่านะครับเพื่อให้เกิดความสุข นะครับแม้จะมีสถานการณ์ของการหวงแหนหึงหวงอะไรก็ตามนะครับแต่ก็จะมองคุณค่าในความรักความสัมพันธ์ที่มีคุณค่ามากยิ่งขึ้นก็ใส่ใจในรายละเอียดในความรักความสัมพันธ์นะครับเพื่อให้อะไรที่เป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์ให้เกิดทุกข์ก็จะช่วยกันกระจัดออกไปนะครับแล้วก็เติมเต็มพลังที่ดีๆอย่างมีคุณค่าเข้าหากันในความรักความสัมพันธ์นะครับของคนมีคู่นะครับนี่ก็คือสถานการณ์ การงานการเงินและก็ความรักนะครับของชาวราศีมีนในช่วง9วันนะครับวันที่15ถึงวันที่23กุมภาพันธ์นี้นะครับก็โดยพอประมาณนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ